เฮาเพิ่มมูลค่าโดยการเอาปลาลงไปเลี้ยงในนาข้าวบัดนี้คันเฮารู้ว่าเขารับเท่าใดเฮาก็สิบบ่อสิบแปลงเฮาก็เลี้ยงเป็นรุ่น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 ไปให้ปลามันหมุนเวียน
ครับ
แต่ที่พี่บอกว่าหนึ่งหมื่นโตเนี่ยหมายความว่าภายในรอบปีเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยเฮาเฮาขายให้มันได้หนึ่งหมื่นโต
ตัวละร้อย
อ่า
โอ้ย มันแมนอยู่บ่ครับเดี๋ยวนี้
เอ้าก็นี่เด้โตปลา นี่เด้ปลา
โอ้ยผมขนลุกเลย โอ้ยอีหลีเด้อพี่น้องเด้อปลาปลาคอโลละร้อยนี่บ่ได้เกินจริงเด้อครับเด้อ
ครับ
โอ
นี่แห้ละกันว่อนบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่นี่ มีอยู่สิบแปลงนี่ มันสิบ่ถึงหมื่นโลอยู่หมื่นโตอยู่บ่
โอ้ยจังใดก็ถึงได้ครับนี่ครับหลายแห้ง
<laughs> เออ
ลงไปบ่อละ สองพัน ตัว
ครับ
เอาเดี๋ยวคูณให้ผมเบิ่งเนี่ย ตัวละร้อยหนึ่งหมื่นตัวมันเป็นเท่าไหร่นะครับ
เอาหมื่นเนาะหมื่นมันวะหมื่นแสนล้าน ก็บวกไปอีกศูนย์สองตัว
ป๊า
ปีละล้านก็พอเฮ็ดอยู่เด้ดอกนอน
ด โอ้ เฮ็ดหน้าสิบไร่ได้เงินล้านป๊าดเด้อครับเด้อพี่น้องครับพี่ชัดครับว่าหันผ้ากันยางเลาะปลาลูกคอกแซวเลย
ครับ
ย่างไปไสก็เห็นปลาเป็นคอกเป็นคอกอยู่
ครับ
อันนั้นคือผลพลอยได้เอาในปี
ผลพลอยได้ครับเฮาเห็นว่าเฮามีปลาลูกคอกบัดนี้ก็เลยว่าจะวางแผนเฮาย่างไปนี่คันเฮาไปพ้อปลาลูกคอกเฮาเฮาก็สิซ่อนไปแล้วเฮาก็สิไปเอาไว้ในกระชัง
ไปอนุบาลต่อ
อ่าลองอ่า
โอ้ โอ้หลายแห้งครับพี่น้องหลายแห้งครับ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่ชาวสวนยุคใหม่นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาจับปลานะครับ แต่ว่าบ่แม่นปลาคอธรรมดาเด้นี่พี่น้องครับอันนี้คือปลาคอที่เลี้ยงในนาข้าวนะครับเช็คอินที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ครับกับคุณพี่ชัชวาลหาญชนะเจ้าของแปลงไอเดียการเลี้ยงปลาในนาข้าว พี่ชัดครับมีประสบการณ์เฮ็ดแบบนี้มาจากปีแล้วครับนี่
เฮาเข้าปีที่สองแล้วครับที่เฮาเฮ็ดการจัดการแบบนี้
เฮ็ดมาสองปีแล้ว
ครับผม
อันนี้คือพื้นที่นาข้าว
แม่น
มีจักงานครับทั้งหมด
สิบครับสิบแปลง
แบบนี้สิบแปลงสิบงาน
แม่นเฮาออกแบบแบบเนี้ยสิบแปลง
เลี้ยงปลาในนาข้าว
ครับ
สิบแปลง
ครับ
เฮ็ดมาแล้วสองปีกว่า
แม่น
โอ้บัดนี้แปลงหนึงนี่พื้นที่กว้างมาได้นาข้าวเฮาเฮ็ด
เอาไป เฉลี่ยก็อยู่ประมาณงานถึงสองงาน
ประมาณงานถึงสองงาน
ครับแม่นครับ
พื้นที่เอาเจาะ
แม่น
น้อยๆจ้อมๆ
แม่นครับ
เอาบัดนี้เฮามาเลี้ยงปลาในนาข้าวเป็นหยังคือบ่เฮ็ดกว้างๆคือมาเฮ็ดจ้อมๆน้อยๆแนวนี้
คันว่าพื้นที่มันกว้างนี่มันยากต่อการจัดการเฮา
ครับ
เนี่ยคือพื้นที่น้อยๆจังซี้เห็นบ่เฮามาสูบน้ำคราวเดียวบกล่ะ
สูบข้าวเดียวเบิด
อ่าบกปุ๊บมันก็จับ
แล้วแล้ววันนี้ข้าก็นั่นคือจับปลาง่ายแห้งนี่
เออ แม่น
บ่คันได้ฮอดห้านาทีสิจับปลาเบิดแล้วนี่ครับพี่น้องครับ
เออ นี่ครับอืม
โอ้ยอันนี้คือปลาช่อน โอ้
อืม อืม
สรุปแล้วเฮาเฮ็ดล็อกละหนึ่งงานเพื่อให้มันง่ายต่อการจัดการ
ครับ แม่นครับ
แม่นบ่ครับ
ทำน้อยได้มาก <coughs> ครับ
บัดนี้ ทำน้อยได้มาก ครับได้ทั้งข้าวได้ทั้งปลา
แม่นครับ
ทั้งหมดนี่เฮ็ดมาสองปีนี่คือเฮ็ดควบคู่กับการเลี้ยงปลามาโดยตลอดบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ย หลักๆนี่คือปลาช่อน
หลักๆคือปลาช่อนครับแต่จริงๆมันก็เลี้ยงได้หลายปลาน่ะหลายอย่าง
มีมีปลาอีหยังเนี่ยครับเลี้ยงได้แบบนี้
เลี้ยงได้แบบนี้ก็มีปลาช่อนปลาดุกปลาหมอ
ครับ
นะครับ แต่ว่าปลานิ่นกับปลาตะเพียนนี่ แนวมันปลากินพืชเนาะ
ครับ
คันต้นเขาเฮาบ่ทันใหญ่เฮาปล่อยปั๊บนี่มันสิเสียหายกับต้นเขาเฮา
โอ
ปลาพ้วกนี้มันสิไป กินหากส้นกินใบ
ต้นเขาก็ฟูขึ้น
เขาฟูลงแรงๆแม่น
โอ้ปลากินพืชนี่มันสิไปช่อนใช้กินตอนต้นเขาน้อย
ครับ แม่นแต่ว่าคันสมมุติว่าต้นเขามันแข็งแบบเนี้ย
ครับ
ต้นเขามันตั้งเรียบร้อยแล้วหยังเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยเฮาปล่อยเนี่ยบ่มีปัญหา
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าคันเฮาปล่อยเป็นปลากิน เนื้อพวกปลาหมอ ปลาคอปลาดุกจังซี้มันมันสิบ่มีผลต่อต้นเขา
โอ
ครั้บ
เหมาะสม
ครับ
โอ้บัดนี้เฮาจับปลาขึ้นนี่พี่ชาติครับเนี่ยอันนี้คือผลผลิตแม่นบ่นี่
ครับผม
เฮาสิเอาไปขายไสครับนี่ครับเนี่ย
มีออเดอร์ถ่าแล้วครับผม
มีออเดอร์ทาแล้ว
ครับ
<laughs> อันนี้เพิ่นมาจับเพิ่นมีออเดอร์ทาแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับได้ยินข่าวว่าสิจับปลามื้อนี้พากันยิ่งตรงมาเลยจากอุบลราชธานีนะครับมาฮอดร้อยเอ็ด ร้อยหกสิบกว่าโลเพื่อมาจับปลาซอยเพิ่นนะครับ ออเดอร์นี่มีทาแล้ว
ครับผม
โอ้สุดยอดแฮงพี่ชาติครับนี่ครับปลาควาไส้นี่กำลังงามกำลังต้มแซ่บแล้วนี่เลี้ยงจักเดือนครับนี่
ครับ ครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสิบเดือนขึ้นถึงหนึ่งปีครับไต่ไส้นี่
สิบเดือนถึงหนึ่งปี
ครับ ครับไส้นี่ก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดขีดได้ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
หกเจ็ดขีด หนึ่งปีนี่เขาสิจับปลาได้เทื่อนึง
ครับ
วันนี้หน้าเขาเขาสิเกี่ยวได้จักรอบครับปีนึง
ก็ ตัวนี้เป็นเป็นเขาหน้าปีเนาะเขาหน้าปีเขาก็ไปเกี่ยวเดือนพุ่นละครับ
ครับ
เดือนพฤศจิกา
ครับ
ครับ แต่ว่าเขาออกแบบไว้เนี่ย มันสามารถเฮ็ดนาได้ตลอด เก็บเขาหน้าปีแล้วเขาสิเฮ็ดนาปังก็ได้
ครับ
เพราะว่าเขามีบ่อน้ำบ่อใหญ่สต็อกไว้อยู่
ครับ
อยู่กลางพื้นที่
มีแหล่งน้ำเพียงพอ
มีแรง มีแรงน้ำ
ที่สิเฮ็ดเขาได้ทั้งปี
แม่นครับ หรือว่า
แล้วก็
หรือว่าคันเฮาอยากเลี้ยงปลาต่อจังชุดเนี่ย
ครับ
ชุดเนี่ยเฮาเก็บปลาจนเกลี้ยงจนหยังเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย เฮาก็เอาน้ำเข้าไว้ปั๊บจักอาทิตย์หนึ่งนี่เฮาเอาปลารุ่นต่อไปนี่มาลงได้เลย
มาลงต่อได้อีก
แม่น
เขาก็งามต่อไป
แม่นครับ
โอ้
ฮอดยามเกี่ยวข้าว น้ำมันหลายเฮาก็เป่งออกให้ปลามันมาขอนอยู่นี่เฮาก็จังเกี่ยวข้าว
ครับ ครับ
เกี่ยวข้าวแล้วแล้วปุ๊บ เฮาก็ ตัดเฟี้ยง เป่งน้ำเข้าปลามันก็เข้าไป
หากินอยู่ในนั้นอีก
หากินอยู่ในหันอีก
โอ
ครับ
้
มันหมุนเวียนได้ตลอดปี
หมุนเวียนได้ตลอดปี
มีกิจกรรมให้ทำอยู่ตลอดทั้งปี แล้วก็มีรายได้หมุนเวียนอยู่ตลอดทั้งปี
รายได้หมุนเวียนทั้งปีป่ะครับ
ครับผม
หลังจากได้เขาแล้วก็ได้ปลานะครับไปครับบัดนี้
ครับ
เดี๋ยวที่พากันยกขึ้นแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับได้แล้วผลผลิตอันนี้ประมาณจักโลครับนี่ครับ
อ่ะเต็มที่ เอาอย่างนี้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบโลได้อยู่ครับนี่
หกสิบเจ็ดสิบโลเฮาตีไปโลละจักบาทครับเนี่ย
ครับ ประมาณโลละร้อยครับ
โลละร้อย
ครับ
โอ้เจ็ดสิบโลห้วยมันได้หลายก็เฮ็ดหน้าปีนึงเหมือนต้นนี่
ครับ ตัวนี้ตัวนี้อ่ามันเป็นปลาข้างบ่อจากรุ่นที่แล้วนะครับเด้อ
อันนี้คือปลาข้างบ่อบ่ครับ
แม่นครับมันก็เลยบ่ได้หลาย จริงๆแล้วตัวที่ ตัวที่ไอ้เฮา การจัดการ ใส่จำนวนปลาลงไปมีการบันทึกลงไปเนี่ย มันมันจะหลายกว่านี้มันจะได้เป็นตัน
นี่น่ะเพื่อนที่ทำนี่น่ะบ่ครับ
แม่นครับอันนี้มันเป็นปลาข้างบ่
อันนี้คือบ่ได้ตั้งใจเลี้ยงแต่แรก
แม่นคือปลามันค้างไว้
โอ้ยปลาข้างบ่อที่
ครับ แม่นครับ
อันนี้แค่ปลาข้างบ่อนะครับเจ็ดสิบกว่าโลโลละร้อย
ครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งอีกที่ที่น้องน็อตอยู่อีกฝั่งทั้งพุ่น
ครับ
ที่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 น้องน็อตยางลุยอ่ะ
ครับผม
ตัวนั้นแหละจังสีอลังการ
ปลาหลายกว่านี้
แมน
ไปครับบัดนี้ฟังเบิ่งแล้วพี่น้องเขาอยากเฮ็ดหน้าหน่อยลงหรือยังครับหรือว่าบ่ซั่นปรับพื้นที่การทำนาซะเนาะครับเนาะ เฮ็ดเลี้ยงปลากระทั่งปีเฮ็ดนากระทั่งปีย้อนว่ามีแรงน้ำ เฮาต้องคำนึงถึงแรงน้ำก่อนเด้เนาะครับเนาะเฮาจังสิเฮ็ด
แมนครับ
คันบ่มีแรงน้ำนี่จบเลย
นี่คือหัวใจเลยครับ
หัวใจรัก
แมนครับ
โอ้อย่าลืมคำนึงเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ บ่ฮู้จักแล้งบ่ฮู้จักท่วมก็นี่แหละครับ
ครับ
ยามแล้งก็ดึงน้ำออกไปยามหลายก็เอาน้ำเขามาเก็บ
โอ้โห
ครับตัวนี้เลิกนี่ระดับนี่ลงไปนี่เกือบสิบเมตรได้ครับนี่
เกือบสิบเมตรบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้อยู่นี่เลี้ยงปลาอยู่บ่ครับ
อยู่นี่สิในนี่ก็สิเป็นพวกปลาบึก ปลาปึง ครับเป็นเป็นเป็นพวกปลา
ปลาน้ำลึก
ปลาน้ำลึกที่เขาปล่อ้ยแบบว่าได้แล้วแต่สิใหญ่เอา
โอ ใหญ่ตามธรรมชาติเลย
แม่นครับเพราะว่าไหนๆมันมีน้ำไหม
ครับ ครับผม
ปลามันก็ต้องอาศัยน้ำอยู่แล้วเนาะ
แมนครับ
เออ
เขาก็อาศัยน้ำปลาก็อาศัยน้ำ
เออเขาเอามาปล่อย เรื่องใหญ่เป็นหน้าที่ของเขา หน้าที่เขาคือเอาเขาเขาเขาเอาเขามาปล่อยใส่น้ำพ่อ
<laughs> ครับผม
ครับ
อย่าว่าเลี้ยงปลาในหน้าเขาแล้วมันสิบ่กินหัวอาหารก็ว่าได้เนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าอยากให้มันใหญ่ไวๆท่านขายนี่ก็ต้องใส่หัวอาหารเข้ามานำ เนาะครับเนาะ บัดนี้พี่ชาติครับการเลี้ยงปลาคอในหน้าเขานี่เฮาใส่หัวอาหารนี่หยังครับเนี่ย
ใส่หัวอาหารปลาดุกครับ
โอ้ยพี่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 น้องครับ
ครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยอันนี้คือเป็นบ่อที่ว่าเตรียมที่ป่ะครับเนี่ย
แมนครับนี่คือบ่อที่ที่เฮา การจัดการเรียบร้อยแล้วมีการ ลง ปลาคำนวณปลา เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
บ่อที่เฮาเก็บมือกี้นี่คือเป็นเป็นปลาที่มันค้างบ่อ พอดีน้องนอดมาก็เลยเอาเดี๋ยวเฮาขึ้นปลาโชว์เลย
ครับผม
พอได้เห็นโตปลา
ครับ
นะครับ ตัวมันมันก็เลยนี่
มารอบที่แล้วบ่เห็นฮอดตัวปลาแต่ว่าคนมักไอเดียนี่แห้งเด้ครับ
ครับ ครับ
โอ้มันเป็นตาเฮ็ดนำเด้เนาะครับเนาะ
ครับ
ล็อกนี่
รอบ
ล็อกนี่ก็นึง
รอบน้องรอบก่อนเฮามาหนาแล้งไง
ครับ
มันก็มันก็เลยแบบบ่ทันได้เต็มเต็ม เต็มรูปแบบ
ครับผม
ครับ
ยังเห็นบ่คันได้เต็มรูปแบบ
อืม ครับ
ล็อกนี่ก็พื้นที่หนึ่งงานคือกันบ่ครับนี่ครับ
นี่งานกลัวอยู่ครับนี่มันมันมันเฉลี่ยครับ ประมาณงานถึงสองงานซ้ำนี่คือมันจะง่ายต่อการจัดการการบริหารจัดการของเฮา
ครับ ครับผม
นะครับ เรื่องเวลาฮอดเฮาสิเก็บปลาช่วงเฮาเกี่ยวข้าวอยู่นี่บ่ได้ใส่รถเกี่ยวเฮาสิเกี่ยวมือ
ครับ
นะครับดำเฮาก็ดำมือ
ดำก็ดำมือ
แม่นครับ
บัดนี้ยามไถนาเฮ็ดจั่งใดครับคันปลาหลายปานนี้
ใช่ อ่าสิบอกให้ก็ได้ครับว่าอยู่นี่เฮาเฮ็ดนาแบบบ่ต้องไถแม่น
บ่ได้ไถ โอ้โห
ครับ
ครับผม
อ่า บ่ต้องไถเลยครับ
คันไป
ยามนั้นมาเฮาเป่งน้ำเข้าปั๊บดินแก่นๆนี่เฮาแช่น้ำไว้อาทิตย์เดียวนี่รู้รู้อิหยังมันลมบัวๆเลย
ลมบัวบัวเลย
แม่นครับ
ดำหน้าตัวได้เลย
แม่นครับ
ต้นทุนค่าไถนาความเมื่อยกับการไถนานี่บ่มีเลย
ครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัญหาค่าปุ๋ยแพงนี่บ่ได้ใส่ฮอดปุ๋ย
บ่ครับอยู่นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ
ครับอู้นี่งานนี่ก็มีป่าเด้อครับเด้อพี่น้องครับบ่ได้ไถนาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับ ครับ
แล้วก็แนะนำคันพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดนำเนาะครับเนาะให้เฮ็ดประมาณบ่เกินสองงานซะ
แม่นครับลองลองเอาไปปรับใส่ครับ
ครับ
มันมันบ่ตายโต
ครับผม
นะครับ เอาไปปรับใส่เบิ่ง
ครับ
ลางหม่องสถานที่แต่ละหม่องก็บ่คือกัน
ครับ
ครับแต่ว่าปัจจัยหลักก็คือองค์ประกอบมันก็คือน้ำนะครับเฮาบริหารน้ำได้หนึ่งมีหม่องเติมน้ำบ่ครับแค่นั้นล่ะครับ
อืม
อยู่นี่เฮาบ่มีแหล่งชลประทานเฮาก็เลยต้องขุดบ่อขนาดใหญ่เพื่อเก็บน้ำไว้นะครับหม่องใดใกล้แหล่งชลประทานก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกเสริมไป
ครับ
ครับ
แต่ว่าบ่มีปัญหาถ้าสมมุติว่าบ่มีแหล่งน้ำจั่งซี้ก็หาวิธีแก้เอา
ครับ <coughs> ผู้ลางคนก็เจาะบาดาล
เนาะครับเนาะ ครับ
อยู่นี่เขาเคยเจาะไปแล้วมันเจอน้ำเค็มก็เลยต้องปิดครับมัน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 ลงไปเลิกแน่แล้วมันมันมีเจอมีบาดาลอยู่แต่ว่ามันเป็นแหล่งน้ำเค็ม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกันแหล่งน้ำเค็มเฮาเอาขึ้นมาเฮ็ดเกษตรบ่ได้มันบ่ได้ผล
ครับ
ครับ
ก็เลยต้องขุดบ่อไว้เสริมนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ยอันนี้คือบ่อเลี้ยงปลาในนาข้าวเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาช่อน เอาพี่ชัดครับ ปีกายนี่ผมก็มาอยู่
ครับ
แต่ว่าปีกายนี่เลี้ยงทั้งปลาช่อนเลี้ยงทั้งปลาเข็ง มารอบนี้ปลาเข็งเสียไปไสแล้วเป็นหยังคือบ่เลี้ยงปลาเข็งครับ
ตอนแรกนี่เฮาเลี้ยงเฮาก็สั่งลูกปลาลูกปลาทั้งปลาข่อทั้งปลาเข็งมาเลี้ยงแบ่งกันเลี้ยงบ้านนี้เฮาเลี้ยงไปเลี้ยงมาเฮาก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยเฮารู้สึกว่ามันใช้เวลาเลี้ยงซ้ำกัน
ครับ ครับ
นะครับสมมุติว่าปลาข่อกับปลาเข็งเฉลี่ยสิบเดือนเนี่ยปลาข่อมันได้เจ็ดขีดแปดขีดล่ะปลาเข็งฮะก็ได้ สามสี่ตัวโล
โอ้
อ้าวบานนี้คันสมมุติว่าปลาเข็งขายโลละเท่าไหร่ครับโลละร้อยเนาะเอาเป็นเป็นเป็นราคาแบบเฮาประมาณเนาะ
โลละร้อย ครับ
เอาสี่ไปหารมันก็ตกตัวละยี่สิบกว่าบาท
โอ
บานนี้ปลาคอคันโลละร้อยนี่คันสมมุติว่าเฮาได้แปดขีดมันโตเดียวมันไปละได้แปดสิบบาท
้ เกือบร้อยแล้ว
แม่น
ปลาเข็งสี่ตัวร้อยแต่ว่าปลาคอเลี้ยงซ้ำกันระยะเวลาซ้ำกันแต่ว่าปลาคอนี่เกือบร้อย
ครับ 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 ครับ
โอ้ครับ
เทียบต่อโตมันคุ้มกว่า
ครับผม
นะครับมันคุ้มกว่า
ระยะเวลาเลี้ยงซ้ำกันพื้นที่เลี้ยงเดียวกันแต่ว่ายามขายปลาคอได้ปริมาณหลายกว่า
ครับ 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 ครับ
ก็เลย
แล้วแล้วเฮาเฮาเฮามีออเดอร์สั่งเข้ามาคือตอนนี้พี่ได้ออเดอร์อ่าใส่ใหญ่ใส่เจ็ดแปดขีดโลขึ้นเนี่ยร้านอาหารในร้อยเอ็ดนี่เขารับ
แม่นเด้เนาะครับเนาะ
แม่นครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะต้องใช้ปลาใหญ่ในการเฮ็ดแปะซะเฮ็ดเมนูต่างๆแม่น
เมนูของปลาคอปลาช่อนนี่ล่ะ
ครับ
เขาต้องการไซส์ใหญ่เด้เนาะครับเนาะในร้านอาหาร
แม่นครับ ครับ
โอ้ตอนนี้คือเฮ็ดตอบโจทย์ตลาดที่เฮามีอยู่แล้วบ่ครับ
ครับตะกี้ตอนน้องนอนมาพี่ว่าสิจับอยู่ประมาณสองตัวโล
ครับ
บัดนี้พี่ก็เลยเปลี่ยนแผนขยับเวลาออกไปเพื่อจะให้ปลามันโตใหญ่ขึ้นนะครับตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้จะขายปลาช่อนไซโลนี่ให้ได้หมื่นโตภายในหนึ่งปี
ห้วยมันเป็นไปได้บ่ครับหมื่นโตภายในหนึ่งปี
สิบบ่อทั้งเบิดสิบแปลง
ทั้งเบิดสิบแปลง
แม่นครับเฉลี่ยแปลงละสองพัน
แปลงละสองพันตัว
กว่าโต ครับ
ห้วย
คือหมื่นโตเฮาบ่ได้จับขึ้นมือเดียวภายในหนึ่งปีรอบปีเนี่ยอ่าสมมุติว่ารอบนี้เฮามีออเดอร์เข้ามาอ่าสี่สิบโลอ่าเฮาก็ลงบันทึกไว้ว่ามื้อนี้เฮาเอาออกสี่สิบโลมื้อใดมีออเดอร์มาเฮาก็ลงไว้ลงไว้บันทึกไว้
ครับ
คือเป้าหมายเฮาภายในหนึ่งปีเนี่ยเฮาจะต้องจำหน่ายปลาช่อนไซส์ใหญ่หนึ่งโลขึ้นไซส์ไซส์ใหญ่เนี่ยให้ได้หนึ่งหมื่นตัว
โอ้
ครับ
แล้วก็บ่ได้ขายเที่ยเดียวบ่ได้ขายภายในมื้อเดียว
ครับ
ขายหมุนเวียนเลย
หมุนเวียนได้ครับ
โอ้อันนี้คือเพิ่นมีตลาดแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับมีบัดนี้เฮ็ดจั่งใดครับตลาดจั่งเข้ามาหาเฮาหรือว่าเฮาหาจากตลาดจั่งใดครับเลี้ยงแล้ว
ครับ ครับ เฮาก็ไปกินร้านอาหารเฮาก็ถามให้ข้อมูลเข้าไปขอข้อมูลเขามาเฮาให้ข้อมูลเข้าไปแลกเปลี่ยนกันไป
ครับ
ครับเขาบอกว่าถ้ามีไซส์ใหญ่ก็เอามาเลยบอกเลยว่าก็เลยเฮาก็มาออกแบบว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิมีออเดอร์ส่งเขาตลอดปีครับบ่แม่นว่าเฮาส่งเบิดแล้วเบิดเลยปีหน้าจั่งเอาใหม่
ครับ
มันมันบ่เขาว่ามันบ่มันบ่มีความต่อเนื่องเนาะ
มันบ่เสถียร
แม่นครับบัดนี้คันเฮารู้ว่าเขารับเท่าใดเฮาก็สิบบ่อสิบแปลงเฮาก็เลี้ยงเป็นรุ่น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 ไปให้ปลามันหมุนเวียนแต่ที่พี่บอกว่าหนึ่งหมื่นโตเนี่ยหมายความว่าภายในรอบปีเนี่ย
ครับ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยเฮาเฮาขายให้มันได้หนึ่งหมื่นโต
ขายเบิดปีนี้ต้องการหนึ่งหมื่นตัว
แม่นให้มันรวมกันแล้วให้มันได้หมื่นโต
ขายโลละจักบาทครับ
อ่า เฉลี่ยร้อยหนึ่ง
เฉลี่ยโลละร้อย
อ่า
หนึ่งหมื่นตัวตัวละจักโลครับ
อ่า อ่าตัวละโลไป
ตัวละโล
อ่ากับตัวละร้อย
ตัวละร้อย
น้องน็อตคูณหมื่นมึง
หนึ่งหมื่นตัว ตัวละร้อย
อ่า
โอ้ย มันแมนอยู่บ่ครับเดี๋ยวนี้
เอ้าก็นี่เด้ตัวปลา นี่เด้ปลา
โอ้ยผมขนลุกเลย โอ้ยอีหลีเด้อพี่น้องเด้อปลาปลาคอโลละร้อยนี่บ่ได้เกินจริงนะครับเด้อ
ครับ
โอ
นี่แหละกันว่อนบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่นี่
้
มีอยู่สิบแปลงนี่มันสิบ่ถึงหมื่นโลอยู่หมื่นโตอยู่บ่
โอ้ยจังใดก็ถึงได้ครับนี่ครับหลายแห้ง
<laughs> เออ
ลงไปบ่อละ สองพัน ตัว
ครับ
เอาเดี๋ยวคูณให้ผมเบิ่งเนี่ย ตัวละร้อยหนึ่งหมื่นตัวมันเป็นเท่าไหร่นะครับ
อ่าหมื่นเนาะหมื่นมันวะหมื่น แสนล้าน ก็บวกไปอีกศูนย์สองตัว
ป๊า
ปีละล้านก็พอเฮ็ดอยู่เด้น้องน็อต
ด โอ้
<laughs>
เฮ็ดหน้าสิบไร่ได้เงินล้านป๊าดเด้อครับเด้อพี่น้องครับ โอ
ใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันคุ้มค่ามันก็
้
มันก็โอเค ครับ
ครับ โอ้โอเคแห้งเด้เนาะครับเนาะ
ครับ นี่น้องน็อตซูมเบิ่งคันบ่เห็นคันว่าบ่คักซูมเบิ่งคัก
โอ้นี่เด้อครับพี่เด้อพี่น้องครับมีตั้งแต่ตัวปลา บาดนี้ก็แม่นแล้วขายได้เงินเป็นฮอดล้านบัดค่าหัวอาหารมันสิตกจักบาทเขาสิว่าได้บัดนี้ มันสิบ่เปลืองหัวอาหารปะทั่วบ่ครับพี่ชัด
หัว ถามว่าหัวอาหารจักสองแสนนี่ เอาไปลบออกจากล้านหนึ่งนี่เหลือเท่าไหร่ครับ
โว้ กำไรแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเด้อ
มันก็พอลงทุนอยู่
โอ้ยเฮ็ดหน้าจังได๋สิให้มันได้ปานนี้เนาะครับเนาะ
ครับ แต่ลงทุนแนวอื่นบ่มีแนวใดก็เคยก็ยังเฮ็ดมาดอกเนาะ
โอ้ยแม่นอีหลีล่ะครับเฮ็ดหยังสิบ่ลงทุนเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่นครับเฮ็ดหยังก็ต้องลงทุนเบิดนั่นล่ะครับผม
เว้าซื่อๆแท้ตอนนี้น่ะก็คือตั้งใจว่าเฮ็ดนาไว้ขายปลา
อืม แม่นครับ
ครับ เอาวันนี้ผมถามเนี่ยจักหน่อยปรับเปลี่ยนนาเข้ามาจากเฮ็ดนาสิบไร่สิบกว่าไร่บัดมาปรับเปลี่ยนจังซี่นี่ตอนแรกมาเฮ็ดเนี่ยบ่เสียดายนาบ่ครับ
ตอนแรกนี่คือเฮา เฮาศึกษามาแล้ว
ครับ
เฮาศึกษามาแล้วเฮาบวกลบคูณหารมาแล้วก็คือจังหนองทอดว่านั่นล่ะ
ครับ
อีหยังแหน่มันบ่ลงทุน
ครับ
เฮาก็ลงทุนแต่ว่าเฮาคำนวณเบิ่งแล้วเฮาประเมินเบิ่งแล้วนี่คันเฮาเฮ็ดได้ตามเป้านี่จั่งใดมันก็คุ้มค่า
ครับ
นะครับ
ก็เลยเฮ็ด
เนี่ยแหละ ข้าวเฮาก็ยังได้คือเก่าแหม
ครับ
อ่าพื้นที่อาจจะเสียไปหนึ่งหม้องเฮาเฮ็ดบ่อขนาดใหญ่สองกับหม้องเฮาลอกคลองไว้ปั้นคู นะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เฮาได้มันคุ้มค่ามันคุ้มกว่าสิ่งที่เฮาเสียไป ทุกอย่างมันมีได้มีเสียแต่ว่าเฮาก็ต้อง
ครับผม
คำนวณหรือว่ามาประเมินเบิ่งว่ามันคุ้มค่ากับที่เราเสียไปบ่
อื
นะครับเฮ็ดแล้วมันเกิดความอุดมสมบูรณ์
ม ครับ
เฮ็ดแล้วมันบ่อึดบ่อยาก มันเป็นได้เฮ็ดบ่น้องนอดว่าซั่น
อุ้ยเป็นตาเฮ็ดอยู่เด้ครับนี่ครับ
เนาะเออ
เบิ่งทรงแบบนี้แล้วก็ไปเป็นตาเฮ็ด
คันน้องนอดบ่มาเห็นกับตาคันคันเว้าให้ฟังคันว่าอันเว้าเกินจริงก็สิแม่นอยู่เพราะว่ามันบ่เห็นของจริงเนาะแต่ว่าคันมาเห็นของจริงแล้วนี่คันเว้าให้ให้ฟังมันมันก็เฮาก็บ่ได้ตั๋วแหม
แม่น <laughs> มันเห็นภาพนะครับแม่นความเพิ่นอีหลีพี่น้องครับ
มันก็เห็นของจริงอยู่นี่แหมเออ ครับ อืม
ผู้ใดฟังตอนนี้ก็โอ้ยมันบ่น่าเชื่อดอก แต่ว่า
ครับ
ลองเข้ามาเบิ่ง
ครับ
นะครับ เข้ามาเบิ่งเข้ามาดูงานได้บ่นี่ครับพี่ชัด
อืม ครับ อืมเนี่ยปลาปลาอยู่เนี่ยอยู่มันหกเลยเด้ครับนี่หกขีดเลยเด้ครับนี่
ครับ
หกเจ็ดขีดเลยเด้ครับนี่
ครับ
อีกสองสามเดือนนี่ได้เกือบโลนี่มันก็ถึงเป้าหมายแล้วเด้ครับ
โอ้ตัวละโลนี่คือจับขายเลย
แม่นครับบัดนี้พอถ้าใส่แล้วก็เริ่มจับขายบัด
ครับบัดนี้ตัวละโลนี่ใช้เวลาเลี้ยงโดนปานใดครับ
แม่นครับ อืม เฉลี่ยปีหนึ่งไปเลยครับ
เฉลี่ยปีหนึ่ง
ครับสิบสองเดือนเลยเฉลี่ยไปเลย
มาได้ตัวละโลเลย
ครับ แต่ว่าของเฮาเนี่ยมันบ่แม่นว่าเฮาจับจบแล้วจบเลยเฮามีรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ไหลหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นปลาเฮาจะบ่บ่ขาดเลย
โอ
นะครับ
้
เดี๋ยวไปเบิ่งนี่ไม่แล้วเบิ่งหม่อง
บ่แม่นว่ามีสิบตันเฮาสิจับขึ้นเที่ยเดียวขายสิบตันเลย
นี่ บ่บ่แม่นครับบ่แม่น
เฮาโอ้เฮาจับขึ้นเที่ยละตันเที่ยละตัน
ครับ
หรือว่าเที่ยละห้าร้อยโลแต่ว่าให้มัน
แม่นครับตามออเดอร์เลยครับมีออเดอร์สั่งมาปั๊บเฮาก็ส่งได้ตามออเดอร์เลย
หมุน โอ้ เอ้าบัดนี้เลี้ยงปลาค่อในนาเขานี่ผู้ใดก็อยากเลี้ยงอยู่ดอกพี่ชัดครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าปัญหามันอยู่หม้องนี้ปลาค่อน่ะมันเป็นปลาบืนน้ำเฮาเอาไปปล่อยใส่นาเขา
ครับ
มันก็สิบืนหนีเบิดนั่นติแหละครับ
สุดคืออย่างที่บอกครับเฮาต้องออกแบบเรื่องการจัดการต้องศึกษาเขาอ่าไอ้รู้อุปนิสัยเขาเนาะ
ครับ
บืนบืนแท้แต่ว่านี่ครับนี่หม่องเฮาเฮ็ดผ้าเขียวล้อมไว้พื้นที่นี่นะครับนั่นคือเป็นเขตแดนของเฮาปลามันบืนจากบ่อที่หนึ่งไปบ่อสองบ่อสามมันก็ยังอยู่ในพื้นที่ของเฮา
ครับ
มันบ่ได้ออกไปไสเฮาจัดการธรรมชาติคือจังหม่องนี้มันเป็นคลองเนี่ยนะครับดินที่เฮาขุดคลองเฮาเอาไปปั้นคันคูให้มันสูงๆนะครับเพื่อให้บ่ให้น้ำมันออกจากพื้นที่ของเฮาบ่ให้ปลามันออกจากพื้นที่ของเฮา
ครับ
นะครับบ้านนี้ในคลองเนี่ยน้องน็อตปลาหมู่นี่พี่บ่ได้ปล่อยเด้ครับนี่
เอ้า
เนี่ยนะครับ
ปลาม่อนนี่บ่ได้ปล่อยบ่ครับ
ครับเนี่ยมันออกเกิดเองตามธรรมชาติครับนี่มันออกแม่แพร่ลูกของมัน
โอ้ ครับ
เนี่ยปลาในนี้คือต้นทุนเป็นศูนย์เพราะว่าพี่บ่ได้เลี้ยง
ต้นทุนการซื้อพันธุ์ปลานี่เป็นศูนย์
เป็นศูนย์มันมันออกเองออกออกลูกเองตามธรรมชาตินะครับแรงวังหันพี่สูบจนแห้งเด้
ครับ
อ่าบ้านนี้มันมาแต่ไสครับ
โอ
อ่ามัน้อาจสิบืนมาแน่นั่นมาแน่แต่ว่าสังเกตพี่เห็นว่ามันจะมีปลา คอบางรุ่นเนี่ยเพิ่งโตซ้ำสองนิ้วเนี่ย
ครับ
ซึ่งปลารุ่นที่พี่ปล่อยไปเนี่ยมัน ห้าขีดหกขีดไปแล้วนะครับพร้อมที่จะจับอีกในบ่โดน
ครับ
แสดงว่าต้องเป็นปลาที่เกิดใหม่ จังที่มี ใส่ซ้ำสองนิ้ว
เว้าซะหม่องเว้าซะพี่ชัดครับว่าหันผ้าขันยางเลาะปลาลูกคอกแซวเลย
ครับ
ย่างไปไสก็เห็นปลาเป็นคอกเป็นคอกอยู่
ครับ
อันนั้นคือผลพลอยได้เอาในปี
ผลพลอยได้ครับ
ปีต่อไปสมมุติว่าอยากเลี้ยงปลาอีก สิเว้าได้บ่ว่าเฮามีพันธุ์ปลาเป็นของเจ้าของแล้ว
ตอนนี้ พี่ใส่ เฮาเห็นว่าเฮามีปลาลูกคอกบัดนี้ก็เลยว่าจะวางแผน อ่าบริหารจัดการปลาเขาจั่งใดก็เลยคิดว่า จากนี้ไปเดี๋ยวสิเตรียมกระชัง นะครับแล้วเฮาย่างไปนี่คันเฮาไปพ้อปลาลูกคอกที่โตมันนั่นซ้ำแนวพันหูนี่แหม
คัตเติ้ลบัด
อ่าซ้ำนั่นล่ะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะเฮาเฮาก็สิซ่อนไปแล้วเฮาก็สิไปเอาไว้ในกระชัง
ไปอนุบาลต่อ
อ่าลองอ่าตอนนั้นคือเป็นการทดลองอีกรอบนึงเด้ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดแต่ว่าน่ะเป็นแผนการของเฮาที่เฮาจะเฮ็ดต่อไป อ่าอันนั้นคือหนึ่งสองก็คือ ให้มันใหญ่เองตามธรรมชาติก็คือจังหญ้าที่เกิดตามขอบบ่อเนี่ยครับ
ครับ
เนี่ย ตอนแลงๆตอนยามกลางคืนเนี่ยพี่ย่างมาแล้วก็ส่องไฟเบิ่งเนี่ยเห็นปลาน้อยมันมันลอยหลบ ลูกปลาอยู่ในป่า
ครับ
นี่แหละก็เป็นที่มาว่ามันก็เลยมีปลารุ่นสองโดยที่เฮาบ่ได้ปล่อย
ครับ
เนี่ยอยู่ในอยู่ในนี่
โอ
นะครับ
้
คลองนี่ พี่สิไปสูบเอาน้ำออกก็อยู่ประมาณเดือนกุมภามีนา
ครับ
หน้าแล้ง นั่นละเฮาจะรู้ว่าผลพลอยได้ของเฮาเนี่ยมันสิได้หลายส่ำใด
สิได้ผลส่ำใด
แม่นครับเพราะว่ามันเป็นปลาที่เฮาบ่ได้บ่ได้
โอ้
คำนวณไว้เลย
ครับ
นะครับเป็นผลพลอยได้
อันนี้คือนอกเหนือการจัดการหรือว่าเอื้อนอีกอย่างหนึ่งก็คือผลพลอยได้ที่เราบ่ได้คาดไว้
แม่นครับ นอกมันนอกเหนือการจัดการของเฮา
ครับ
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าก็เกินน่ะเกินเกินคาดเลยเพราะว่าบ่คิดว่ามันจะหลายปานนี้เบิ่งที่น้องน็อต
โอ
มอง้นี่แหละครับ
บ่หลายจั่งใดครับปลาลูกคอกออกมาเต็มเลย
อืม อืมครับ
บัดนี้ต่อไปคันสมมุติเราอยากเลี้ยงปลาต่อนี่เรามีลูกปลาอยู่แล้ว ต้นทุนการซื้อพันธุ์ปลาเราสิลดลงเนาะครับเนาะ
มันก็ลดไปโดยปริยายครับ
ครับ พี่น้องบางคนเคยเลี้ยงก็เคยเลี้ยงอยู่ดอกครับปลาปลาหยังก็เคยเลี้ยงมาแล้วแต่ว่าลางเทื่อเนี่ยเราขายแล้วราคามันบ่ได้มันบ่ได้ราคาปลา พี่ชัดมีวิธีการจัดการจั่งใดในช่วงที่ปลาบ่มีราคาครับ
ช่วงปลาบ่ทันทันมีราคา ปลามันอยู่ในน้ำอยู่แล้วจั่งใดมันมันก็ใหญ่ไปหน้า นะครับเฮาก็รอช่วงจังหวะเนี่ยแหละครับเนี่ยจังหวะเนี่ยเป็นจังหวะที่ ปลากำลังมีราคาเฮาก็เอาปลาขึ้นช่วงนี้
ครับ
นะครับสำหรับ กรณีที่ว่าอ่าเฮาบ่ได้ศึกษาหรือว่าเฮาบ่ได้เตรียมการเรื่องการตลาดไว้ก็ใช้วิธีการแบบนี้แต่ว่าจังของเฮาเนี่ยเฮา เฮาเฮาเฮามีตลาดรองรับก็คือเฮาดีลกับร้านอาหาร
ตลาดรองรับ
เขา
ครับผม
เขาสเปคมาแล้วว่าเขาอยากได้ปลาใหญ่
ครับ
อ่าเฮาก็จั่งมาเลี้ยงเลี้ยงเอาไซส์ใหญ่นะครับ
โอ้
ประมาณนี้
โอ้ย ฟังมาแล้วตั้งแต่ต้นจนจบนี่คือน่าสนใจแรง คันแม่นพี่น้องเฮาพื้นที่บ่หลายก็อย่าเพิ่งไปอ่านเอาเงินล้าน เพราะว่ามันเฮ็ดยากเนาะครับเนาะต้องเฮ็ดไปจากน้อยไปหาหลาย
ต้อง ต้องการจัดการต้องวางแผนที่ดีครับ
ครับ
อืม
ต้องเรียนรู้ต้องวางแผนไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วเกิดความสนใจ ให้เริ่มต้นก่อนจากหน้าจากงาน
ครับ
ครับ พื้นที่หน้าจากงานหนึ่งเอามาลองเฮ็ดเบิ่ง
ศึกษาซะก่อนครับลองลงมือทำจัก
ครับ
แปลงได้ผลแล้วเราจั่งค่อยขยายนะครับ
ครับ
อยู่นี่เราก็เริ่มจากน้อยไปหามากคือกัน
ครับผม
นะครับลองเฮ็ดเบิ่งแปลงหนึ่งแปลงสองมันได้ผลแล้ว ผมก็จั่งค่อยขยายออกเป็นสิบแปลง เพื่อให้มันได้หมุนเวียนนะครับ
ครับ ตอนปีแรกที่พี่ชัดมาเฮ็ดนั่นเริ่มต้นจากงานก่อนครับ
เริ่มต้นแค่สองสามงานนะครับ ล็อกทั้งนั้นนะครับ
สองสามงาน
ครับ
สองสามล็อก
ครับ
บัดนี้ไปจั่งใดมาจั่งใดคือขยายมาจนได้เป็นสิบปานนี้ครับ
ก็ <coughs> เฮาว่ามันได้ผลน่ะนะครับ มันได้ผลแล้วมันมันมันเพราะเพราะว่าคันคันคันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วเนี่ยจั่งที่บอกคือมันบริหารจัดการยากเพราะแต่เฮาซอยเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกบัดนี้จั่งเฮาสิจับปลาเฮาก็จับปลาเฉพาะล็อกนี้
ครับ
อ่าเกี่ยวข้าวเฮาก็เกี่ยวล็อกนี้น้ำเฮาสิเอาน้ำออกเฮาก็สูบเฉพาะล็อกนี้ออกเฮาสิเอาน้ำเข้าเฮาก็สูบน้ำเข้าเฉพาะล็อกนี้มันก็มันสะดวกเรื่องการจัดการ
โอ
เพราะว่าเบิ่งมาแล้วเออคันเฮาเฮ็ดพื้นที่ใหญ่พื้นที่กว้างสมมุติว่าเฮาสิผันน้ำจั่งซี้
้ ครับ
มันสิเต็มยามใดล่ะคันเต็มพื้นที่ห้าไร่จั่งซี้อ่า
โอ้
ครับ
เฮ็ดในพื้นที่งานสองงานจั่งซี้นี่ตอบโจทย์กว่า
ครับบ้านนี้คันเฮาสิมาคำนวณเรื่องมูลค่าก็จั่งที่เปรียบเทียบให้ฟังเฮาเพิ่มมูลค่าโดยการเอาปลาลงไปเลี้ยงในนาข้าวนะครับ
โอ้
ระยะเวลารอบปีหรือว่าหลายสิบเดือนขึ้นไปเนี่ยแต่ถึงเวลาเฮาเก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้วมันก็คุ้มค่า
ครับ
มันก็คุ้มค่าณพื้นที่มันก็สามารถบอกว่าทำน้อยได้มาก
ก็ว่า
อ่าก็ว่าได้
ครับ
ได้มากยังไงได้มากเพราะว่ามูลค่าปลามันมันมาก
ครับ
นะครับก็ลองคำนวณเบิ่งว่าคันค่าเฉลี่ยต่อแปลงปลาอยู่ สองพัน ตัวขายได้ตัวละร้อยนั่นล่ะคือมูลค่าเพิ่มที่มันเพิ่มขึ้นมาจากการนาข้าวของเรา
จากนาข้าว โอ้
ครับ
นาข้าวนี่ข้าวก็ยังได้คือเก่าแต่ว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นมานี่ก็คือปลา
ครับ ครับ
เนาะครับเนาะ แต่ว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือหัวอาหาร
หัวอาหารครับ
ครับ
แต่ว่าบวกลบแล้วจั่งใดก็คุ้มค่าครับผม
บวกลบแล้วจั่งใดก็คุ้มค่าเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ตามที่เราฟังได้ยินมาในคลิปนั่นล่ะ เพิ่นขายมาเพิ่นได้อีหลีนะครับเฮ็ดมาปีนี้ปีที่สองแล้ว อันนี้คือการอัปเดต เอาโอเคแหละครับพี่ชัดครับบัตรสุดท้ายนี่มีหยังสิฝากหาพี่น้องเฮาบ่ครับเอา
ครับ ครับผมก็การเกษตรก็คือ หันคิดแล้วก็ต้องลงมือทำครับ จั่งสิเป็นผล จั่งสิเห็นผล
ครับ
แม่นเห็นผลหรือบ่เห็นผล เฮาสิได้เรียนรู้จากสิ่งที่เฮาได้ลงมือทำ
ครับ
นะครับ แล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ
อืมคัน
ฝากไว้นะครับ
บ่เห็นผลก็อย่างน้อยได้เรียนรู้
ครับผม
โอ้เรียนรู้จากการลงมือทำนี่ล่ะ
แม่นครับได้เรียนรู้แล้วเฮาก็เอาค่อยพัฒนาไป เอาจากนี้ไป ผู้มีไอเดียเอาไปต่อยอดอาจจะเฮ็ดได้ดีกว่าพี่ก็ได้
ครับ
ครับเฮาเฮาต่อยอดได้มันบ่มีตายโตนะครับ เพียงแต่ว่าเฮาลงมือทำ
ครับ
แล้วก็ศึกษาแล้วก็พัฒนาครับผม
ศึกษาเรียนรู้สู่การลงมือทำนำสู่การพัฒนาในลำดับต่อไปเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับ
โอ้เอาโอเคแหละครับพี่ชัดครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆสำหรับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ไอเดีย ในมื้อนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ โอเคแหละครับพี่น้องครับมื้อนี้โอ้ยแดดร้อนแห้งนะครับ แต่ว่าหลายก็เมื่อยนั่นก็คือความม่วนซึ่งได้ม่วนในการจับปลาแล้วก็ในม่วนในการมาเห็นแนวทางที่น่าทึ่งแบบนี้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ